Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY นะท่านผู้ชมนะ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ เราจะมาลองเล่นกับเจ้าตัว FIFA สองพันยี่สิบสาม ดูนะท่านผู้ชมนะ โกโนดโกตรึงนะ ไปเลยซูโกยเย้มาแล้วว่ะ
Excitement in the Parisian air. We're at the Parc
ตัวนี้นะครับเขาเปิดตัวมาแล้วนะ ราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะ มาเลยว่าไปเล่นกันเลยดีกว่าคนดู training ฮะ
Please select.
โอเค ไป อะไร Basic Control Play Match โอเค เล่นเลยฮะ อ่า เครื่องนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู ที่เป็น Ryzen แซด วัน Extreme นะ แปด Core สิบหก Thread ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ Up Boost นะฮะ แล้วก็มีแรม สิบหก กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะ การ์ดจอ อาร์ ดี เอ็น เอ สาม นะครับ แบต สี่สิบ วัตต์อาวนะ อยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะท่านผู้ชมนะ เป็น Panel แอล ซี ดี นะครับ ไอ พี เอส นะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับท่านผู้ชม อืม เป็นบลูทูธ เอ่อ ห้าจุดสอง นะครับ Wi-Fi หก อี นะฮะท่านผู้ชม ก็โนนก็ตึงเฮ้ย สเปคถือว่าจัดเต็มนะครับ ความแรงนี่อยู่ที่ประมาณ แปดจุดหก teraflop นะ เกือบเท่า พี เอส ห้า นะ พี เอส ห้า จะอยู่ เอ่อ ประมาณ สิบจุดสาม teraflop เนาะ ส่วน P อ่า Xbox Xbox Series X นะจะอยู่ประมาณ สิบสอง teraflop นะครับ ตัวนี้แรงกว่า Nintendo นะ Nintendo จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า teraflop ศูนย์จุดสี่ teraflop นะ แรงกว่า Nintendo ยี่สิบ เท่านะครับ อืม
Be in for a terrific
มาเลยว่า มาเลยว่า เล่นกันเลยนะครับ ยิงครับ
Saint-Germain taking on
เปิดไปก่อน เปิดไปก่อน ไป
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great
โอ้ยลื่นอยู่นะคน ดูอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดอันนี้ให้ดูนะเดี๋ยวผมเปิดในส่วน
all over the pitch, particularly in those central areas.
ของฟังก์ชัน เอ่
Whichever team wins more of those battles will win the game.
อ ภาพให้ ดูเอ้ย มอนิเตอร์ให้ดูนะครับ นี่มอนิเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับไว้ตรงกลางเนาะ
P S G team
ทุกคนจะได้เห็นนะครับ
looks like this. Gianluigi Donnarumma is the keeper.
ดูนะดูนะตรงกลางนะครับ ซูมดูได้ นะ ใครดูใน
Marquinhos plays with Sergio Ramos at the back.
YouTube นะครับ ซูมดูได้ วิดีโอ
And leading the line, Lionel Messi plays alongside Kylian Mbappe.
โอเค ไป สวยเพื่อน ส่งไปครับ
A running room in the wide position.
เตะ สวย เฮ้ย เกือบเข้า
Couldn't quite hang on.
ซ้ำอืม ยังโหดยังตรึง คนดู ซูมดูได้นะ เดี๋ยวผมเอาไว้มุมล่างดีกว่าเนาะ คนดูจะได้ดูได้ง่ายๆดีกว่า แล้วมอนิเตอร์มันอยู่มุมล่างนะ เอ่อ มันจะได้ frame rate ประมาณ แปดสิบ เฟรมนะท่านผู้ชมนะ แปดสิบ เฟรม ถ้าเป็นเข้า cutscene นี้จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เฟรมนะ อ่า ความร้อนอยู่ที่อ่า เก้าสิบ องศานะครับ
Here's the replay. Yes, it's a decent shot, but the goalkeeper has to do a lot better there.
อันนี้ผม เสียบผมเสียบ สายชาร์จเล่นนะ พอเสียบสายชาร์จเล่นมันจะ แรงขึ้นนะครับ
Carrying out into dangerous area.
แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ว่าถ้าเรา
Suddenly the ball's in the back of his net.
ถอดนะครับมันก็อยู่ที่เราปรับด้วยนะ
It's poor goalkeeping, you have to say.
มันจะมีในส่วนของ สิบ ที ดี พี
And back in business,
สิบห้า ที ดีพี แล้วก็
advantage P S G.
ยี่สิบห้าที ดี พี นะ ยี่สิบห้า วัตต์อะไรพวกนี้นะครับ ไหนตัวเราอยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอเลย
Fabinho.
นี่เป็นไงล่ะ
And a good challenge to bring that attack to an end.
ไปเลยฮะ อันนี้ ใช้จอยเล่นนะครับ อุ๊ย เอาดิ
And he has options available.
แย่ง แย่ง สวย
And credit is due for that good piece of defending.
ส่งไปครับ เห็นไหมเห็นไหมแปดสิบ เอฟ พี เอส นะท่านผู้ชม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
And he might be through here.
นี่ดิอุ้ยผมเตะเบาไปว่ะ
Well, when it's you against the goalkeeper, I'm sorry, you've got to do better.
นี่นี่ดูนะ frame rate อยู่ด้าน ล่างนะครับเห็นไหม อันนี้จะเป็น cutscene อย่างนี้มันจะแบบ drop frame ลงนะครับ
And the P S G corner.
ถามว่า setting อะไรนะฮะ setting อะไรนะครับ นี่ผมจะเปิดให้ดูนะ setting อันนี้ผมแบบ auto เลยยังไม่ได้แบบทำการปรับ setting อะไรเลยนะครับ อ่า basic control video calibrate อะไรนะ video calibrate เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า game setting อยู่นี้ นี่ผมปรับ อ่า ผมเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของเอ่อคาเมล่านะ ไม่ใช่สิ มันอยู่ตรงไหนวะคนดู อืม มันปรับภาพตรงไหนอะเอาเป็นว่าผมปรับแบบ auto มาเลยนะ คือไม่ได้ยุ่งอะไรมันเลยก็ถือว่ามันก็ทำ frame rate ได้ของมันนะครับ นี่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพช่วงประมาณภาพประมาณ medium นะ ผมคิดว่านะ โอเค เปิดไปครับ
The delivery from Neymar.
สวย สวย นี่มา อุ้ย โอ้โห
And with the goalkeeper.
กดปุ่มผิดไง เมื่อกี้นี้ผมจะไปกดปุ่ม ปุ่ม B เป็นปุ่มยิงนี่หว่า ลืมไปเลย
Fabinho.
อืม
Well, he's won the ball.
สวยเพื่อน โอ้โห
Lionel Messi.
อย่างนี้
Can he finish this?
ซัดเต็ม แข้ง โอ้โห
Well, I think fair to say, Stuart, not one for his personal scrap.
<laughs> คนดูแม่งบ่นกูแล้ว
Well, that's really wayward. His technique completely let him down there.
นะฮะ ก็เล่น ได้นะครับเล่นได้สบายนะครับท่านผู้ชมนะ คือถ้าถอดสายชาร์จออกอะถามว่ามันแรงไหมมันก็แรง มันอยู่ที่เราปรับนะครับ จะเป็น ที ดี พี เท่าไหร่ เป็น performance สิบห้า วัตต์อย่างเงี้ย ก็ frame rate ก็จะลดลงประมาณ ห้าถึงสิบ เฟรมนะ เพื่อให้มันประหยัดแบต จริงๆอะเราไปซื้อในส่วนของอ่า power bank ก็ได้นะครับ ที่มี พี ดี นะครับ power delivery นะฮะ ชาร์จได้ หก สิบห้าวัตต์
Now, who can he play it to?
อะไร อย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถที่จะ
Nothing comes of it. It looked promising.
เสริมได้ แบตมันแค่ประมาณ สี่พัน มิลลิแอมป์เองเครื่องนี้นะครับ
Nunez.
ประมาณ สามพันสามร้อย อ่ะ ไม่ใช่ สี่พัน มิลลิแอมป์ ถ้า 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 คูณจริงๆกันนะ
Van Dijk with it. And the flag was up in good time.
อ้าว ฟาว
It's off.
แต่ถ้าเราไปซื้อในส่วน
Should have realised that was going to be offside.
ของ power bank นะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยว ผมจะนั่นให้ดูนะ power bank มันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ
That's a poor decision to play that pass.
อืม power bank ที่แบบว่าจ่ายไฟได้นะ ตอนนี้เขาปรับมาใหม่แล้วให้มันแบบ พี ดี ชาร์จ สามสิบ วัตต์ก็สามารถที่จะชาร์จเข้าเครื่องได้เลย อะไรวะพี่
Matip. Harvey Elliott. Running with the ball confidently.
อุ้ย อย่ายิง สวย
He can't hold on to it.
ส่งไหมครับสวย
They survived the attack.
ส่งไป
Pressing forward, trying to catch them out.
รอมันหน่อย รอเพื่อนหน่อย โอเค ไปเลยครับสวย
Neymar.
นี่ เมส เอ้ย ไม่ใช่เมสซี่ตัวนี้
Has a go.
อืม เตะ มุม
Oh, did so well to deny him.
ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ หันไปทางไหน โอเค นี่เนี่ยครับ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยกระโดดส่งสวยเพื่อน ส่งให้เพื่อนทำดี
Hakimi.
อุ้ยแม่งเอ้ยไปโดนมันอีก
Liverpool have it once again. Well, inching towards half-time, P S G hold the advantage.
โอเค
Stuart, interested to get your thoughts on their performance so far.
เฮ้ย
Well, it's been a tight game so far, but they've just had that little bit more quality on the ball, particularly in midfield, where they've just started to take control.
ลื่นอยู่นะลื่นอยู่นะนี่ เห็นไหมเจ็ด สิบเฟรมนะครับอันนี้ ใช้ไฟสามสิบวัตต์
They'll be fairly happy going at half-time if it stays like this.
เอา ว่ะเอาว่ะมาดิมาดิ
The supporters want to see him have a go.
นี่ เลยครับยิงโอ้โห ติด
Well, the keeper had to concentrate.
ว้าวได้อยู่ได้อยู่คนดูเออถือว่าโอเคอยู่นะดูดิเสิร์ฟไปครับสวย
Who's going to get on the end of it?
มงรับได้เนียนๆเลย
And so the half-time whistle has gone here at the Parc des Princes in Paris.
หมดครึ่งแรกแล้วเหรอโอเคนี่ตบมือ ตบมือตึงจัดจัดเห็นไหมท่านผู้ชมสามารถซูมดูได้นะถ้าดูใน
And the match begins.
YouTube นะครับซูมดูได้เลยนะครับโอเคมาลุย
So they get the ball rolling again, and work to do for Liverpool in the second half.
ครึ่งหลัง ฮะเรายิงไปแค่ ลูกเดียวเองเหรอวะ เอาเรียบร้อยแล้วกูยายา
Salah. And a chance to level it.
ยาเออ
Really sound goalkeeping.
Well, that had to be a goal, didn't it? What a stop that is.
โอเคไป
And time for the change now. Let's see about the delivery.
นี่ดิ
Clattered away.
วิ่งครับไปละเด้อหนุ่มเด้อ
Well, space for P S G in the wide position.
คนเดียว เลยครับ
Mbappe. Well, it was a menacing attack, but tidied up.
อื ม
Bodies forward, and the break looks on.
มาแย่ง ก่อนนะคนดูนะ
We certainly have got to give this man high
สวยสวย
Big moment here, Derek.
It's a good cross from
อุ้ยโอ้โหโดนแล้วกู
Oh, a goal
บอทมันเอาคืนนะคนดูนะ
Liverpool, who are now on level terms.
ไปส่งครับ
So back underway.
ปกติผมไม่ค่อยเล่นเกมบอลนะผมอาจจะเล่นไม่เก่งไงก็ขออภัยด้วยนะครับอาจจะคัดหูคัด ตา
Now what can they produce on the flank?
อ้าวหลุดนะนี่อย่างงี้ ยิงเนี่ย
Must take the lead here.
อุ้ยติดคานปะโถเอ้ย
Oh, but missed it. How on earth is this still level?
เมสซี่
Well, I just don't know, Derek.
โค้ชเราโมโห แล้ววันหนึ่งหนึ่งแล้ววะเฮ้ย
Just a little lack of composure in the end.
เอาจริงทักทีดิ
They should be ahead now.
อืมไปเข้าไปแย่งให้ทำไมตัวมันเล็กจังไหมคนนี้
Thiago.
สวยอ้าว
Well, not the greatest pass, easily intercepted.
มาดิมาดิเฮ้ยจ๊บอืมไปแล้วจ้า ส่งไปครับ
Can they do something positive
สวย
on the counter-attack? They need to get bodies back.
ยิงโอ้โห ยิงแรงเกินไปนะเมื่อกี้นี้
Well, it was a brilliant break, but no goal as a result.
<laughs> นี่มา โมโห
Well, forget the finish and just admire the way they counter-attack there. They did it with such pace and quality.
มาใหม่ มาใหม่ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยเสย มาว่ะมาว่ะ เอ้ยเอาดิ ส่งเพื่อน สวยทำดี
Plenty of support here.
ส่งสวย ส่งสวย
And the flag raised.
โอ้ฟาว ล้ำหน้า
Offside it is.
อิมปะไออะไรนะอิมปะเป้ใช่ไหม ฟืบ อุ้ยโอ้โหแรงเกินเล่นแรงเกิน
To have regained possession. Henderson, he's in with a chance.
เอาว่ะเอาว่ะมาละอือหือดีนะปัดได้
Well, he just made it so difficult for the striker. His presence alone just caused him a problem.
เอาว่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่ามันเล่นได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมเลยนะครับอืมไม่ได้ขี้เหร่นะคนดูผมบอกเลยว่ามันเล่นได้นะครับสบายชิวๆเป็นสิวได้ไงนะฮะ โคตรโหดโคตรตรึงนี่ไปดิไปดินะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
Advantage in the end.
ใครอยากไปซื้อก็ไปซื้อตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะราคาประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับอืมราคา สองหมื่นห้าพัน นะคนดูนะไงก็ไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไร cast เกมอะไรเอ้ยลองเกมอะไรก็ลองทักมาได้นะครับอืมสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า